สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับกับเจหลวงนะครับ ขอกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องไทยพี่น้องลาวทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและในรัฐฉานในประเทศพม่า ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับข่าวทางรัฐฉานด้วยนะครับจะมาฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ยังไงก็เราไปดูกันนะครับก่อนที่เราจะไปผักพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่รัฐฉานนะครับเราไปดูที่รัฐฉานก่อนนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าทางรัฐฉานนะครับมีแต่ทางจีนเขานะครับ จีนเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่านะครับนะไม่รู้นะครับยังไงก็เราไปติดตามสถานการณ์กันดูนะครับ ก็เพราะอะไรครับเพราะที่เกิดขึ้น ทุกวันนี้ก็การสู้รบนะครับในรัฐฉานเนี่ยนะครับมีทุกวันเลยนะครับเทปเลยนะครับตั้งแต่ เป็นต้นเดือนมานะครับถึงวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับมีทางเจ้าหน้าที่ของ รัฐฉานใต้นะครับได้เสียไป ฐานที่มั่นอยู่หลายที่นะครับเพราะว่า ถอยให้เขานะครับได้ถอน ฐานทัพให้เขาอยู่หลายแห่งนะครับ แต่ว่าทางภาคเหนือนะครับจะมีอยู่หลายกองกำลังนะครับมาช่วยกันรบเอานะครับฐานที่กองทัพรัฐฉานใต้ปักหลักไว้นะครับ มีอยู่ห้ากองกำลังนะครับจะมี ทหารพม่าและทหาร ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับแล้วก็ทหาร เอส พี พี นะครับแล้วก็ทหารกลางเจียน แอล เอ นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ กลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับทำให้ทาง ทหารของรัฐฉานใต้นะครับได้รับงานหนักเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เสียไป หลายฐานอยู่นะครับ เรามาดูกัน ที่เรารัฐฉานเนี่ยนะก็มีแต่ เสียนะครับไม่ใช่ ได้กำไรนะครับที่ได้กำไรก็ทางจีนนะครับ เพราะว่าจีนนั้นหันแต่ผลประโยชน์เกินไปนะครับแต่ว่าพวกที่เห็นแก่ตัวก็ เป็นจีนนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทางเจ้าศึกก็พยายามสู้ทุกวิธีทางนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่และในรัฐฉานต่างๆนะครับ เจ้ายอดศึกก็พยายามสู้ทุกวิธีนะครับ ที่จะเอาชนะศัตรูหรือต่างๆผู้ที่ทำร้ายประชาชนอยู่ทุกวันนี้นะครับกองทัพราชานเนี่ยนะครับที่เป็นกองทัพ เอส พี พี บ้านหายนะครับเด็กก็ไม่เว้นนะครับจับไปหมดนะครับเพราะว่าเด็กอายุยังไม่ถึงสิบปีเลยนะครับจับไปเป็นทหารนะครับเพราะว่านอนเองยังไม่เป็นเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าทาง เอส พี พี หรือ ทหารว่านหายนั้นหมดหนทางแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะครับเด็กก็ไม่เว้นผู้หญิงก็ไม่เว้นนะครับจับไปหมดนะครับ ยังไงก็ดีนะครับ เพราะว่า ทำเพื่อชาตินะครับเพื่อบ้านเมืองและเพื่อประชาชนนะครับทางเจ้ายอดศึกก็พยายามทำทุกวิธีนะครับ แล้วก็เรื่องของเพื่อตั้งหลักใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของเพื่อตั้งหลักใหม่พลเอกเจ้ายอดศึก ขอถอนตัวออกในการเป็น ประธานกลุ่ม พี พี เอส ที นะครับ ที่ทำข้อตกลง เอ็น ที เอ กันนะครับเพราะว่ามีปัญหาอยู่ หลายอย่างนะครับเพราะว่าจะช่วย ทางทหารว่ามีงานอยู่หลายอย่างอะไรประมาณนี้นะครับว่าเนื่องด้วยทางเจ้าศึกเกรงว่าจะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าตัวเองก็มีภาระหน้าที่ ที่ต้องทำอยู่หลายๆอย่าง หลายที่จึงได้ยื่นหนังสือและหนังสือลาออก กับกลุ่มนะครับ แต่ก็ยังหาใครมาแทนไม่ได้นะครับจึงต้องรักษาไว้ชั่วคราวเพื่อ รอประธานคนใหม่มาแทนนะครับ มาดูเรื่องของการสู้รบในรัฐฉานตอนบนนะครับของรัฐฉาน ทหารไทยใหญ่นะครับที่มีกองกำลังอยู่สารตอนบนนี้ก็มี เอส เอส พี พี และตางเจียน แอล เอ ยังคงรบ และกบลัน ขึ้นโจมตี อาร์ ซี เอส เอส เอ อยู่นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ที่ต่อสั่งก็ได้ถอนกำลังให้แล้วนะครับรัฐฉานใต้ถอนให้แล้วแล้วก็มาวันของว่านใหม่นะครับเกิดการสู้รบกันอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่า ทาง เอส พี พี นั้นไปชักชวนมา คนที่ ติดอาวุธอยู่หลายกลุ่มนะครับ ที่มาช่วยเขานะครับก็จะมีทหารพม่า และทหาร ตางเจียน แอล เอ นะครับแล้วก็ทหาร พี ดับเบิลยู เอส เอ ว่าแดงนะครับแล้วก็ เอส เอส พี พี แล้วก็ ขาง เอ เอ ด้วยนะครับจะมีห้ากลุ่มนะครับที่มาโจมตีของ กองทัพ อาร์ ซี เอส รัฐฉานใต้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับ ก็รัฐฉานใต้ก็รับไหวนะครับที่ ได้รับหลายมือนะครับที่ได้รับหลายกองกำลังที่มาก่อต้าน กองทัพ อาร์ ซี เอส รัฐฉานใต้นะครับเพราะว่าทำเพื่อประชาชนนะครับ และคนในประเทศ ทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่าได้กำลังมาที่ประชาชนนะครับ ยังไงก็สู้นะครับเพราะว่าทำทุกวิธีทาง ที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ในประเทศ จะไม่เป็นขี้ข้าหรือ โดนกลุ่มต่างๆมากดขี่นะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับที่เป็นการสู้รบกันก็อย่างหนักเลยนะครับเรื่องของการสูญเสีย และเรื่องของการบาดเจ็บนั้น ยังไม่ทราบจำนวนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ขอปิดไว้ก่อนนะครับชาวบ้านที่หนีภัยมาจากสงครามที่ในรัฐฉานตอนบนก็มีจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็อพยพหนีไปสงครามและหนีจากกระสุนปืนของ หลายๆกลุ่มที่ยิงเข้าในค่ายของทหารอาเซียนรัฐฉานใต้ที่ปักหลักอยู่ที่ บ้านต้อจังนะครับและบ้านกองบ้านใหม่นะครับที่ไล่สูญเสียไปสองฐานนะครับทำให้ชาวบ้านและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และอพยพหนีไปอยู่ตามบทตามบ้านตามบานะครับ ทำให้ ส่งผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่และ ลำบากด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบ ถึงโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะว่าทางรัฐฉานเหนือและของ เอส พี พี และ จี เอ็น แอล เอ นี้ได้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับเขาก็ปิดเมืองปิด คนถนนปิดหนทางทุกๆที่นะครับปิดแล้วก็ ตรวจรถยนต์รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับแทบทุกสายเลยนะครับ ที่เขาตั้งหลักไว้นะครับเขาก็ตรวจทุกคนไม่ว่าชาวบ้านที่เลินเท่าก็เอาหมดนะครับ ไม่ว่าจะมีเงินหรือ ทรัพย์สินต่างๆนะครับเอาหมดนะครับแล้วก็เรามาดูที่ย่างกุ้งกันหน่อยนะครับเขตย่างกุ้งที่เมืองเซระโกงนะครับหรือ เซระโกงนั้นนะครับมีกำนันหมู่ที่ยี่สิบสองนะครับโดนยิงเสียชีวิตไปนะครับที่ผ่านมา อบตที่หมู่ยี่สิบสองนั้น เมื่อในวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับส่วนน้องคนสวยนี้ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับจะตายหรือจะเป็นยังไงก็โดนจับไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางญาติญาติก็เป็นห่วงนะครับพากันตามหาน้องๆอยู่ทุกวันยังไม่เจอตั้งแต่ป่านนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับที่เกิดขึ้นทางเปตกงหรือมันดาเดียนะครับก็มีการประท้วงขึ้น อยู่ทุกวันนะครับทางมันดาเดียก็มีนะครับทางเปตกงก็มีนะครับที่ในประเทศ พม่านะครับเพราะว่าพวกกบฏเป็นออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้น ทำให้ประชาชนต้องหลบหนีหรือต้องเดือดร้อนนะครับ ไม่ว่าเด็กนะครับที่ไม่สบายที่ไปหาหมอก็ต้องโดนนะครับโดนยิงจนเสียชีวิตคาที่นะครับเพราะว่าเรียกจอดเขาก็ไม่จอดนะเพราะว่าเขาไม่จอดเด็กไม่สบายนะครับแต่ พยายามไปหาหมออย่างเร่งด่วนนะครับแต่ไม่ทันนะครับก็ถูก พวกกบฏมันออนไลน์หรือทหารพม่านั้นยิงหลับไปคาที่เลยนะครับน่าสงสารนะครับ เด็กในพื้นที่ก็ไม่รู้จะเอาไงนะครับต้องโดนทหารมินออนไลน์หรือลูกน้องมินออนไลน์นั้น ทำร้ายเกินไปเหมือนผักเหมือนปลานะครับไม่มีค่าเลยนะครับชีวิตของ มนุษย์เราที่อยู่ร่วมโลกด้วยกันนะครับ ขนาดพวกเดียวกันนะครับเผ่าพันธุ์เดียวกันยังฆ่ากันลงได้นะครับถ้าเป็นเผ่าพันธุ์อื่นหรือรัฐฉานต่างๆที่อยู่ในประเทศพม่านั้นจะเป็นยังไงนะครับจะไปถึงขนาดไหนนะครับทางทหารพม่านั้นได้ ทำร้ายประชาชนทุกจังหวัดนะครับพี่น้องก็จะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่านิสัยของทหารกบฏมินออนไลน์นั้นจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเรากลับมาที่เจ้ายอดศึกนะครับเจ้ายอดศึกก็ทุกวิธีนะครับพยายาม สู้ทุกวิธีทางนะครับที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่รอดนะครับที่ในรัฐฉานนะครับยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับแล้วเรามาที่ ยู เอ็น นะครับ ยู เอ็น ก็ยอมรับ เอ็น ยู จี ในฐานะรัฐบาลที่มาจาก การเลือกตั้งของประชาชนแล้วนะครับต่อไปการติดต่อกับต่างประเทศก็คงจะมีน้ำหนักกว่าพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ที่มีเพียงปืนใหญ่และใช้กับประชาชนและใช้แทนอำนาจ แล้วมา ยิงประชาชนแทนนะครับแล้วก็ มี ประชาชนที่มือเปล่านะครับไม่มี ทางการต่อสู้นะครับแล้วก็ทหารกบฏมินออนไลน์หรือ ลูกน้องมินออนไลน์นั้นมากวาดล้างนะครับผ่านตัวเองก็เลยถูกโดนลังแกเอาลังแกเอานะครับ อีกหน่อยก็คงจะเจอ ไอ ซี เจ นะครับเล่นงานอย่างเต็มที่แน่ๆนะครับ ให้มนุษย์หน้ากบและทีมงานหาทางแก้อยู่นะครับนี่ครับทาง ยู เอ็น เขานะครับขอ ทาง ไอ ซี เจ เขาเล่นงานอย่างเต็มที่ ให้ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าประชาชนที่ในประเทศพม่านะครับทุกรัฐทุกภาคนะครับ ทุกประเทศเลยนะครับ ก็ไม่ชอบทหารพม่าอยู่แล้วนะครับเรามาดู กันเต็มๆเลยนะครับ ชาวโลกก็จับตามองทหารพม่าหรือกบฏมินออนไลน์อยู่แล้วนะครับที่ทำทุกวันนี้ เพราะว่าเขียนโดย อำนาจเป็นใหญ่นะครับไม่ฟังเสียงหัวใจประชาชนนะครับเพราะว่าประชาชนต้องอพยพและต้องหนีตายนะครับ และต้องถูก กดขี่ข่มเหงรังแกนะครับทุกๆอย่างนะครับ เรามาดูกันนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ